เลื่อนแล้วเลื่อนอีกในที่สุดเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินก็ได้แถลงถึงความคืบหน้าโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยในการหาเสียงเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วในส่วนของเงื่อนไขคุณสมบัติของคนที่จะได้เงิน10,000 บาทรวมไปถึงที่มาของเงินคุณภาวดี ลาธนาดีพูดคุยกับคุณฉัตรคำแสงติดตามในทันโลก101ค่ะ
คุณผู้ชมคงจะได้รับคำตอบแล้วนะคะหลังจากรอคอยความชัดเจนของนโยบายเรือธงรัฐบาลอย่างดิจิทัลวอลเล็ตมานานกว่า 8 เดือนค่ะคำถามที่สำคัญก็คือว่าใครที่เข้าสู่โครงการนี้จะนำไปสู่การเป็นส่วนหนึ่งของพายุหมุนในทางเศรษฐกิจอย่างที่รัฐบาลพยายามประกาศเอาไว้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาได้หรือไม่ทันโลก101กับคุณฉัตรคำแสงเราจะพูดคุยกันเรื่องนี้กันนะคะคุณฉัตรคะเท่าที่ดูแล้วเนี่ยค่ะสิ่งที่เราจะได้มันจะเข้าข่ายเป็นพายุหมุนได้แล้วหรือยังคะ
ครับตอนนี้เนี่ยดิจิทัลวอลเล็ตมีความชัดเจนในเรื่องของว่าจะทำอะไร แต่ว่าผลกระทบจริง ๆ แล้วเนี่ยก็อาจจะชัดเจนว่ามันอาจจะไม่ได้มากอย่างที่รัฐบาลหวังเอาไว้เท่าไหร่ครับ ตอนแรกเนี่ยเราคุยกันถึงว่าดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยจะได้กันทุกคนที่อายุเกิน 16 ปี แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งแรกที่เราได้มาเลยเนี่ยก็คือว่าเราต้องลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ก่อน ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์แล้วเนี่ยก็จะมีเกณฑ์คัดกรองด้วยนะครับว่าต้องเป็นคนที่มีเงินเดือนไม่เกิน 70,000 บาท หรือว่ามีเงินฝากรวมไม่เกิน 500,000 บาท แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้นับรวมสินทรัพย์การเงินอื่นๆ ใครจะฝากทอง ใครจะซื้อหุ้นอยู่เนี่ยอันนี้ไม่นับนะครับ
หนึ่งในข้อท้วงติงในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คือรัฐบาลไม่ควรจะแจกหวานแหอันนี้เราสบายใจได้แล้วหรือยังคะ
อันนี้ไม่หว่านแหมีเกณฑ์คัดกรองแต่ก็ยังเหมือนหว่านแห จากเดิมที่เรามีคนได้รับสิทธิ์เนี่ยประมาณ 55 ล้านคนนะครับเราคัดออกไปเพียง 5 ล้านคน ก็คือยังแจกอีก 50 ล้านคนอยู่ดี แล้วก็ในเชิงของงบประมาณเนี่ยเราใช้จากเดิมที่คิดถึง 550,000 ล้านบาทนะครับก็เป็น 500,000 ล้านบาท ซึ่งมันก็ยังเยอะอยู่ดีครับเวลาเราพูดถึงการใช้นโยบายการคลังกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเราก็มักจะดูที่ตัวคูณทางการคลังครับซึ่งหมายความว่าเงินที่เราใส่เข้าไป 1 บาทเนี่ยจะสามารถทำให้เศรษฐกิจเนี่ยโตขึ้นได้กี่บาท ซึ่งตอนแรกเนี่ยตั้งแต่ตอนหาเสียงเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยพูดเอาไว้นะครับว่าโครงการนี้เนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยโตขึ้น 3 เท่า อันนี้เป็นตัวเลขที่ใหญ่มาก แต่ว่าถ้าเกิดเราลองดูประสบการณ์ทั่วโลกโดยเฉลี่ยนะครับจาก IMF รวบรวมมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวเลขส่วนใหญ่มักจะไม่ถึง1ครับคือใส่เงินเข้าไป 1 บาทเนี่ยได้ผลกลับมาเนี่ยไม่ถึง 1 บาท ยิ่งถ้าเกิดเป็นช่วงที่เศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้หดตัวคือกำลังคงที่หรือกำลังขยายตัวเนี่ยตรงนี้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าเราใส่เงินเข้าไปเนี่ยได้ผลออกมาไม่เท่าเงินที่ใช้
แต่รัฐบาลพยายามจะพูดว่าถ้าคนใช้จ่ายเงินออกไปเนี่ยค่ะยังไงมันก็จะยิ่งอยู่ในระบบยิ่งนานเนี่ยเศรษฐกิจจะยิ่งโตขึ้นมันจะไม่เป็นแบบนั้นเหรอคะ
ตรงนี้ก็ยิ่งน่าห่วงนะครับว่าบริบทไทยเนี่ยยิ่งมีปัญหานะครับอย่างแรกเนี่ยคือว่าเรายังอยู่ในช่วงที่หนี้สูง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ตมาแม้จะเขียนหลักเกณฑ์เอาไว้นะครับว่าห้ามเอาไปจ่ายหนี้แต่ว่าเราเอาเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยไปซื้อของแล้วก็เอาเงินจริงๆเนี่ยไปจ่ายหนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยแบบนี้ก็ทำให้เขาเนี่ยไม่ได้ใช้จ่ายเพิ่มขึ้นหรือคนอีกแบบหนึ่งนะครับรู้สึกว่าตอนนี้ต้องประหยัดใช้เงินดิจิทัลวอลเล็ตก่อนแต่ว่าเงินที่เขามีอยู่เนี่ยเขาใช้จ่ายลดลงนะครับเป็นการประหยัดไป
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้รายจ่ายโดยรวมของเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นมากครับ อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือว่าแม้ว่าจะมีการใช้จ่ายเนี่ยแต่ว่าเงินนี้อาจจะไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจไทยก็ได้ครับ มันอาจจะหมุนในประเทศไทยอยู่ได้สัก 2-3 รอบ แต่ว่าประเทศไทยเป็นเศรษฐกิจเปิดนะครับ มีการนำเข้าสินค้ามาก เงินไหลออกไปมาก เมื่อเงินไหลออกไปมากเนี่ยมันก็เลยไม่ได้หมุนในประเทศไทย มันอาจจะไปทำให้เกิดพายุหมุนในประเทศอื่นแทนครับ
และที่ว่าลมพัดวูบเนี่ยค่ะมันจะทำให้เกิดตัวเลขในทางเศรษฐกิจเติบโตได้มากขึ้นขนาดไหนคะ
ในวันที่ 10 เมษายนนะครับคุณเศรษฐาก็ได้มีการแถลงนะครับว่าโครงการนี้เนี่ยจะมีรายละเอียดอย่างไร ซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีการพูดถึงด้วยนะครับว่าจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยเติบโตได้ประมาณ 1.2 ถึง 1.6% ครับ ซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยก็ฟังดูอาจจะใหญ่พอสมควร แต่ว่าต้นทุนที่เราใส่เข้าไปครับ 5 แสนล้านเนี่ยมันเกือบ 3% ของ GDP เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเทียบเท่ากับว่าเราใส่เงินไป 2 บาทเนี่ยอาจจะได้ผลกลับมาแค่บาทเดียวครับ
แต่ทีนี้ถ้าต้นทุนมันแพงขนาดนี้ค่ะ วินัยการเงินการคลังของเราจะเป็นยังไงคะ
ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าห่วงมากนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเรากำลังทำนโยบายแบบนี้ไปแล้วอนาคตจะเป็นอย่างไร ตอนนี้เนี่ยที่มาของเงินมีอยู่ 3 แหล่ง ซึ่งทั้ง 3 แหล่งเนี่ยมีปัญหา อย่างแรกคือการบริหารจัดการงบของปี 67 เอง ตรงนี้เนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้ทำให้มีการใช้เงินเพิ่มขึ้น แต่ว่าเสียวินัยการเงินการคลังในแง่ที่ว่าเราเพิ่งผ่านงบประมาณของปี 67 ไปเนี่ยเมื่อวันที่ 22 มีนาคม แล้วผ่านมาสัก 20 วันนะครับ เราบอกแล้วนะครับว่าเดี๋ยวรัฐบาลเนี่ยจะไปลองไล่ดูนะครับว่าโครงการไหนเนี่ยปรับเปลี่ยนได้แล้วก็งบกลางซึ่งจริงๆก็เป็นเงินที่รัฐบาลใช้จ่ายอย่างไรก็ได้อยู่แล้วเนี่ยจะโยกเข้ามาใส่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการงบประมาณที่ทำกันมาหลายเดือนเนี่ยแทบจะไม่มีความหมายเลยนะครับ เพราะว่ารัฐบาลมาถึง
ค่ะ
20 วันก็บอกแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนเลย อันที่2นะครับก็คือมันมีทริคในการจ่ายเงินครับว่าใช้งบประมาณเนี่ยได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไปต้องยืมเงินอีก ซึ่งการยืมเงินก็คือยืมเงินกับธกส.ธกส.เนี่ยจะต้องออกล่วงหน้าให้นะครับ 170,000 กว่าล้านบาทนะครับโดยที่ตรงนี้เนี่ยก็จะไปจ่ายตรงไปที่ทัวเกษตรกรเพียงอย่างเดียวนะครับ เพราะว่านิยามของธกส.เนี่ยต้องใช้งานงบประมาณต่างๆเนี่ยเพื่อเกษตรกร เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยตัดกลุ่มนี้ออกมาให้มันเฉพาะ แต่ว่าไอ้170,000 กว่าล้านที่ธกส.ออกเนี่ยรัฐบาลเซ็นเอาไว้ก่อนนะครับ ลงมาตรา 28 ของพรบวินัยการเงินการคลังเอาไว้นะครับว่าเดี๋ยวรัฐเนี่ยจะมาจ่ายคืนให้ในวันหลังนะนอกจากที่เรายังค้างเงินกับธกส.ซึ่งไม่รู้จะจ่ายครบเมื่อไหร่ ในปีหน้าเนี่ยเรามีการปรับตัวแผนงบประมาณที่จะทำให้ขาดดุลเพิ่มขึ้นอีก ซึ่งเราจะขาดดุลในปี 2025 เนี่ยเพิ่มอีก 152,000 กว่าล้าน จากเดิมที่เรากะว่าจะขาดดุลอยู่แล้ว 700,000 กว่าเนี่ยก็กลายเป็น
ค่ะ
800,000 กว่า ซึ่งตัวเลขตรงนี้เนี่ย 150,000 กว่าที่เรากำลังขาดดุลเพิ่มขึ้นนี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่เอามาใช้กับ ดิจิทัล วอลเล็ต ล้วนๆ
แบบนี้เราได้อะไรไหมคุณฉัตรมีแต่เสียเสียเสียซะจนน่ากังวลอยู่พอสมควรนะคะ
ที่เราได้แน่ๆนะครับเราได้แอปใหม่ เดิมทีเราก็อาจจะมีแอปต่างๆของภาครัฐอยู่มากมายอยู่แล้วแต่ว่าเขาพูดถึงนะครับว่าเราอยากจะทำแอปใหม่
ค่ะ
โดยที่เป็นแอปที่ร่วมกันพัฒนาเนี่ยระหว่างสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลหรือว่า DGA ร่วมกับตัวกระทรวง DE ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยได้แอปที่ต้องโหลดเพิ่มขึ้นอีกอันหนึ่งครับ
ค่ะโดยสรุปแล้ว โครงการนี้นี่มันดูจะมีความน่ากังวลอยู่พอสมควรนะคะแม้ว่าในวันนี้เราจะเห็นความชัดเจนโดยเฉพาะกับเรื่องที่มาของเงินแล้วนะคะ
การทำโครงการดิจิทัลวอลเล็ตตามรายละเอียดที่ออกมาทำให้เราเนี่ยอาจจะได้ผลน้อยแต่ว่าใช้เงินมาก แล้วก็อาจจะได้ผลวันนี้แต่ว่าจ่ายหนี้วันหน้าได้แอปใหม่นะครับทั้งที่จริง ๆ แล้วเราสามารถต่อยอดจากของเดิมได้ แล้วเราก็จะได้ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยแต่ว่าเสียโอกาสทำโครงการอื่นๆ เพราะว่าเงินเนี่ยมันโยกกันได้ เมื่อเราก่อหนี้ก้อนนี้เราก็ไม่สามารถไปใช้เงินก้อนอื่นได้ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือว่าเราเนี่ยก็ยังไม่ได้แก้โครงสร้างในการเพิ่มศักยภาพของประเทศอย่างที่ควรครับ
ดูเหมือนว่าคำว่ากระตุ้นเศรษฐกิจที่รัฐบาลอยากจะทำเพราะมองว่าเศรษฐกิจในปี 67 เติบโตได้ต่ำกว่าศักยภาพแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกพอสมควรนะคะเพื่อไปพิสูจน์เรื่องนี้ในปี 68 เนี่ยมันยังมีความเสี่ยงและความท้าทายที่รออยู่มากกับต้นทุนงบประมาณ 500,000 ล้านที่เราอาจจะมองได้ว่าจริงๆมันควรจะโยกไปทำอย่างอื่นที่มันเหมาะกับโจทย์ทางเศรษฐกิจหรือเปล่านะคะขอบคุณคุณฉัตรมากค่ะ